ที่แรกที่เราผ่านเข้ามาจากที่จอดรถนะครับ ก็คือ Star Wars Experience ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนเยอะมาก เพราะว่าเป็นทางผ่านของที่จอดรถกับ เอเชียทีคเนาะ มันก็จะผ่านยากนิดนึง ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แต่ไม่ค่อยมีอะไร รูปปั้นในเรื่องนี้สามารถชมได้ฟรีเป็นเพียงรูปปั้นรูปเดียวที่สามารถชมได้โดยไม่ต้องซื้อบัตร ในส่วนนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปก็คือรถไฟ ซึ่งส่วนนี้ทางเราไม่ได้ไปถ่ายมา เพราะว่าคนเยอะมาก ในรอบๆเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยไฟแล้วก็รูปโปสเตอร์ของดิสนีย์ร้อยปี และหลังจากนี้เราจะไปเข้าโซน Frozen Exhibition กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของบ้านบอลนะครับ จะมีตัวจอโปรเจคเตอร์ตัวใหญ่เลย สามารถ interact กับมือเราได้ด้วย ตรงนี้นะครับเป็นบ้านบอลเนาะ บอลมันก็จะเป็นบอลแบบออกแนว Frozen เนาะ ก็จะเป็นแบบสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย มันแบบสวยมากๆ ข้างหลังเราก็เป็นโปสเตอร์ที่เราว่ากันไปเมื่อเมื่อกี้นั่นเองนะ มือไม่ได้ interact ได้อย่างเดียว บอลก็ได้ เมื่อเราโยนบอลไปจะเป็นเหมือนเมื่อกี้เลย ส่วนมือเนี่ยก็จะเหมือนกับการปล่อยพลังนะ นี่ อันนี้เป็นสไลเดอร์ จะบอกว่าสไลเดอร์สวยมาก อันนี้คือภาพเต็มๆ ตรงสไลเดอร์ก็มี interact นะ ลองดูดีๆโซนต่อไปเนี่ยจะมีจอมืดๆอย่างนี้ แล้วก็จะฉายภาพให้เราดู เป็นภาพเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Frozen สอง หลักๆว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งจะต้องบอกเลยว่าฉากเนี่ยสวยอลังการเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นเลย พอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเจอกับป่าต้องมนใน Frozen สอง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีครบทั้งหมดสี่ธาตุเลย ธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยมีมาหมดเลย มีน้องโอลาฟด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นโอลาฟนะทุกคนสวยมาก มาถ่ายได้ นี่ทุกคนสวยมาก สวยมาก ใช่ไหมสวยไหมเออ สวยมากเลยทุกคนดูสิไปมันจะมีต้นพวกต้นเมเปิลนี่มั้งอ่า เป็นต้นเมเปิล แล้วดูมันไม้ร่วงอ่ะเออประมาณนั้นแหละ
พอจะเดินเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอกับฉากใน Frozen สอง นะครับ ซึ่งฉากนี้ก็มี interact ที่ตรงเท้าอีกแล้วเนาะ มันจะเป็นฉากเดียวกันกับที่เอลซ่าเนี่ยได้วิ่งเพื่อไปที่อาโตฮัลลันนั่นเอง ฉากนี้นะครับ คือฉากเดียวกันกับในเพลง Show Yourself ที่เอลซ่าเนี่ยได้เข้าไปในอาโตฮัลลันและได้พบกับความจริงทุกอย่าง เดินออกมาจะเจอราชินีอันนานะครับ แล้วก็เจอนี่เลยเป็นเหมือนกับโถงทางเดินเนาะของพระราชวัง ซึ่งจะบอกว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมาก แล้วก็มี Easter egg แฝงข้างในด้วย ตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเนาะจากการที่เราเนี่ยได้ซื้อบัตรมาแล้วก็เข้ามาในที่นี่นะ นี่ ก็ให้เราวาดรูปนะครับ แล้วก็เขาก็จะปริ้นออกมาให้เนาะ ก็จะฉายขึ้นจอแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Merchandise Hall มีของหลายๆอย่างเลยที่เกี่ยวกับดิสนีย์เนาะ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยสวยมากและจัดเรียงไว้แบบน่ารักมาก ตรงนี้นะครับคือข้างหน้าของเอเชียทีคนะ ก็จะมีรูปปั้นพี่มิกกี้กับมินนี่เนี่ยสวมชุดไทยอยู่นะครับ แล้วก็ทำมือแบบว่าสวัสดี น่ารักมาก ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โกดังหนึ่งนะครับ แล้วเราเนี่ยกำลังจะเข้าไป ในห้องของ Mickey Art Box เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยก่อนว่าจะมีอะไร
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าสวยมากๆเลยเนาะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกันที่ สวนกันเลยดีกว่าเนาะ ไปกันเลย
มาพบกับที่สุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นคือ Enchanted Garden ที่เนี่ยเป็นสวนที่มีเจ้าหญิงหลากหลายองค์เลย แทบจะครบทุกองค์แล้วมั้ง Enchanted Garden นะครับ
เนี่ย
จะเข้ามาได้เนี่ย เราจะต้องซื้อบัตรใดบัตรหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pizza Hut Frozen Exhibition หรือว่า Marvel ว่าเราจะซื้อแยกก็ได้นะครับ
หรือ
ซึ่งถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้สิทธิ์ที่จะได้เข้าไปใน Enchanted Garden นะครับ นี่ก็มาสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ เราจะพาไปดูพลุสวยๆจากเอเชียทีกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิป vlog หน้า จะพาไปไหน จะไปที่ใด วันนี้สวัสดีครับ